มาเก็บกระเจี๊ยบเขียวจ้า อันนี้ลินจะเก็บไปต่างประเทศนะจ๊ะ อันนี้เริ่มแก่แล้ว เป็นเหลี่ยมแล้ว ชื่อ นี่ กระเจี๊ยบเขียวกินสดได้นะ กระเจี๊ยบเขียวอะ กรอบมาก อืม อร่อย อร่อยสุดๆ เจี๊ยบเขียว จะบอกว่ากระเจี๊ยบพันนี้มันอร่อยมาก เป็นตาแซ่บเธอเห็นไหมสดๆ เอาเล็กๆนี่ก็เอาดีกว่า เก็บไป นี่ นี่หน่วยนี่ สวยๆเลยเธอ อันนี้เป็นเหลี่ยมแล้วเริ่มแก่แล้ว เป็นอยากจะบอกว่านะ กระเจี๊ยบนี่แก้โรคเป็นโรคกระเพาะนะ ผู้ใดใครเจ็บท้องเป็นโรคกระเพาะบ่อยๆนะ กินกระเจี๊ยบตอนเช้าตื่นขึ้นมากินทุกวันนะคะ ผู้ใดแบบ ท้องคล้ายๆว่ากระเพาะเป็นแผลลำไส้แบบชอบปวดท้องเป็นโรคกระเพาะเป็นอย่างสิกรดไหลย้อนอย่างสิกินนะคะ วันละหนึ่งอันนะ จึงสองคนว่ากินเลย ยางเขาจะช่วยเคลือบกระเพาะ สรรพคุณเยอะ เออกินเลย คายจังหน่อยนะ โอ้ยดูดิ เธอดู อันนี้ก็เอาโลดละ ดูสิแต่ลูกสวยๆ นะ ต้นไม้งามๆ จึ๊บ มาดูต้นนี้อย่างงามเลย เนี่ย จะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์มัน จะเอาไว้ทำพันธุ์มันดีกว่ามันงามมาก เห็นไหมเนี่ย ต้นป๊าด เนี่ย นี่เห็นบอลนั่นอย่างสวยเลย อันนี้แก่แล้ว เอาไว้ทำพันธุ์ พุ่นนะ พุ่นนะ เอาไว้ทำพันธุ์มัน เอาไว้เอาเมล็ดมันมันงามมาก เราได้แค่นี้ พอแล้ว คราวนี้เราก็ไปเอามะละกอค่ะ เอาบักคุง หนึ่ง สองหน่วยนี่ก็พอนี่ สองหน่วย พอแล้วเนี่ย บักคุง กับกระเจี๊ยบ